สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าทีวีสมาร์ทซัมซุงนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ สังเกตว่าที่รีโมทมันก็จะมีปุ่มลูกศรนะครับ ซ้ายมือขวามือ แล้วก็บนล่าง ตรงกลางนี้จะเป็นตัว Enter ขั้นแรกนะครับ ก็กดที่ ลูกศรมุมขวามือนะครับผม มันก็จะไปที่หน้าเลือกภูมิภาค ให้เรากดคำว่าเอเชียกับยุโรปครับ กด Enter ตรงกลางได้เลย พอถัดมามันก็จะเป็นการเชื่อมต่อ อันเนี้ยถ้าเกิดว่ามีการเชื่อมต่อมันก็จะเป็นสีเขียวขึ้นมานะครับ เชื่อมช่องไหนมันจะขึ้นช่องนั้น ให้เรากดถัดไปได้เลย แล้วก็กดตกลงครับ พอมาหน้านี้มันก็จะเป็นการต่อสัญญาณ Wi-Fi ครับ ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณ Wi-Fi ที่ปล่อยมา มันก็จะขึ้นตามนี้ ถ้า เราก็เลือกสัญญาณ Wi-Fi ได้เลย ถ้ามีรหัสก็ให้ใส่รหัสไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือการเชื่อมต่อแบบไร้สาย
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้านโทรทัศน์บริการครับ